بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่เราได้มีชีวิตอยู่นะครับ ในโลกดุนยาแห่งนี้นะครับ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไว้ชีวิตให้กับเรานะครับ ให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้ศึกษา ให้เราได้ปฏิบัติคุณงามความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตลอดจนการเตาบัต การขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของรุกยะห์นะครับ อัรรุกยะห์นะครับ อัชชะรอียะห์นะครับ รุกยะห์คืออะไรครับ อัรรุกยะห์ก็คือมาจากคำว่าอัรรุกอนะครับ ก็คือการ อัลอูซะห์ อัลลตียุรกีบิฮา ศอฮิบัลอาฟาต กัลฮุมา วัศศรอ วะฆอยริซาลิก มินัลอาฟาต รุกยะห์ก็คือการขอดุอานะครับ นะ ขอให้รอดพ้นครับ ด้วยกับอัลกุรอาน ด้วยกับการดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ และก็ได้เป่าไปยังผู้ที่มีความเจ็บป่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับกายภาพนะครับ เป็นอุบัติเหตุนะครับ จากการเจาะกัดนะครับ หรือการโดนพิษนะครับ พิษร้ายจากอสรพิษต่างๆนะครับ หรือโรคที่เกี่ยวกับจิตใจนะครับ โรคที่มาจากการวิสวาสจากญินชัยฏอน โรคทางไสยศาสตร์นะครับ ที่มีการถูกปองร้ายด้วยกับการทำไสยศาสตร์ หรือโรคสายตาอิจฉาริษยานะครับ การใช้รุกยะห์เป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาโรคในทัศนะของอัลอิสลามนะครับ ตั้งแต่สมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ บรรดาอุลามะนะครับ เห็นพ้องกันว่าการรุกยะห์นั้นนะครับ นะ ไม่อนุญาตเว้นแต่จะต้องมีสามเงื่อนไขเท่านั้นนะครับ การรุกยะห์นั้นไม่อนุญาตนะครับ เว้นแต่จะต้องมีสามเงื่อนไขเท่านั้น หนึ่งก็คือ أن تكون من القرآن والسنة فلا تجوز من غيرهما หนึ่งก็คือจะต้องเป็นการรุกยะห์ที่มาจากอัลกุรอานนะครับ และก็อัสซุนนะห์ที่เป็นดุอานะครับ มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ประการที่สอง أن تكون باللغة العربية นะครับ ประการที่สองคือ นะถ้าหากว่าไม่ใช่กุรอานและก็ซุนนะห์ อาจจะเป็นดุอาทั่วๆไปนะครับแต่ให้อยู่ในภาษาอาหรับที่เราสามารถที่จะฟังได้รู้เรื่อง ในการขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรืออาจจะไม่ใช่ภาษาอาหรับ นะครับ นะ หรืออาจจะไม่ใช่ภาษาอาหรับเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับแต่เป็นการขอดุอาครับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว นะครับไม่อนุญาตให้ขอจากยินจากชัยฏอน นะครับหรือจากสิ่งอื่นๆที่เป็นมัคลูกอตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโตวาลุงวาลี นะครับ นะ หรืออาจจะเป็นรุกยะห์ นะครับภาษาอื่นๆที่เราไม่เข้าใจนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตให้ นะครับประการที่สามอายะตะกีดะอันนะฮาซะบะบุมินัลอัสบาบ ลาตะซีรละฮาอิลลาบิอิซนิลลาห์ ฟะลายะตะกิดุนนัฟอะฟีฮาลิซาติฮา ประการที่สามก็คือจะต้องยึดมั่นยึดเหนี่ยวว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ให้หาย เป็นผู้ทรงให้ป่วย นะครับนะการรุกยะห์มันแค่อัสบับหนึ่ง นะครับไม่ได้ให้ร่องรอยอะไรนอกจากการอีซินจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียง ผู้เดียว ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เรารับประทานยานะครับที่เรากินยาเพื่อรักษาโรค นะครับถามว่ายานั้น ไม่มีอำนาจในการให้โทษให้คุณ นะครับ ให้เราหายจากโรคร้ายนะครับ เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ซึ่งอนุมัติให้เราเท่านั้น นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่อิสลาม ได้สอนให้กับเรานะครับใน3เงื่อนไข ฉะนั้นมีหะดีษ นะครับมีบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม นะครับจาก อัลอาฟบินมาลิกได้กล่าวว่า เรานั้นได้รุกยะห์ในสมัยยะฮิลียะห์ นะครับเขาได้ไปถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์กัยฟะตะรอฟีซาลิก นะครับ ท่านนบีเห็นอย่างไรกับการกระทำของเราในอดีตที่ผ่านมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอิอริดูอะลัยยะรุกอกุม นะครับไหนลองอ่านมาสินะเป็นรุกยะห์ แบบไหนนะครับ และท่านนบีได้กล่าวว่าลาบะซะบิรุกอมาลัมยะกุนฟีฮิชิรกุน นะครับนบีบอกว่าถ้าหากว่าเป็นรุกยะห์ที่ไม่มีการชิริกต่ออัลลอฮ์ ไม่มีการทั้งภาคีกับอัลลอฮ์ นะครับไม่มีการขอความช่วยเหลืออื่นจากอัลลอฮ์ นะครับก็เป็นสิ่งที่อนุญาตให้ได้ นะครับนี่คือเป็นเรื่องราวที่อิสลามได้สอนให้กับเรา นะครับแล้วก็ ท่านโรเบียได้กล่าวถามท่านอิหม่ามอัชชาฟิอีนะครับกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของรุกยะฮ์ فقال لا بأس أن يرقي بكتاب الله وما يعرف من ذكر الله นะครับท่านอิหม่ามชาฟิอีบอกว่าไม่เป็นไรในการที่เราจะรุกยะฮ์ด้วยกับอัลกุรอานและก็สิ่งที่เรา รู้ความหมายนะครับจากการซิกรุลลอฮ์เอ่ย นะครับ นะ นั่นคือเป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ นะเพราะอัลกุรอานที่เราใช้ในการรุกยะฮ์นั้น อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอิสรอนะครับอายะห์ที่82ว่าวะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิมาฮุวะชิฟาวะเราะห์มะตุลลิลมุมินีน นะครับเราได้ลงอัลกุรอานมานั้นมาฮุวะ ชิฟาอุนมันเป็นสิ่งที่ นะครับ เยียวยานะครับรักษา โรคต่างๆวะเราะห์มะตุลลิลมุมินีนและเป็นความเมตตาให้กับบรรดาประชาชาติ ผู้ศรัทธาเช่นเดียวกัน นะครับวะลายะซีดุซอลิมีนะอิลลาคอซารอและบรรดาผู้ที่อาธรรม นะครับไม่มีอื่นใดเลยนอกจาก ขาดทุนเท่านั้นนะครับฉะนั้นอยากจะฝากกับพี่น้อง นะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับรุกยะห์นะครับถ้าเราทำผิดทำพลาด อาจจะเป็นเรื่องที่ บาปนะครับและก็เข้าข่ายในเรื่องของการชิริกต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับก็ขอฝาก นะ เพียงเท่านี้วิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์